สวัสดีค่ะเฮอินนะคะ
สวัสดีค่ะ อุ้มเองค่ะ
วันนี้พวกเราทีมงานเว็บตูนก็มารีวิวเว็บตูนกันอีกครั้งนะคะ
วันนี้พวกเราสองคนจะมารีวิวเว็บตูนแอคชั่นอันดับหนึ่งในตอนนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ มาแรงสุดๆไปเลยตอนนี้นะคะ พี่ชายสายบอดี้การ์ดนั่นเองค่ะ
เรื่องเนี้ยคือมันมากๆเลยนะคะ
พระเอกของเรายูอีจินนะคะ เป็นทหารรับจ้างที่ขึ้นชื่อเรื่องการต่อสู้ที่เพิ่งได้มีโอกาสกลับมาอยู่กับครอบครัวค่ะ
เขาเลยได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เหมือนนักเรียนมัธยมปลายธรรมดานะคะ โดยอาศัยอยู่กับคุณปู่แล้วก็น้องสาวของเขาค่ะ
แต่ทันทีที่ย้ายโรงเรียนเข้ามา เขาก็พบว่าดายอนน้องสาวของเขาเนี่ยถูกเพื่อนที่โรงเรียนรังแกค่ะ
พี่ชายอย่างเขาจะทนได้ยังไง ก็เลยเข้าไปจัดการนักเลงพวกนั้นค่ะ
แต่ว่าทั้งๆที่ไปทำถึงขนาดนั้นนะคะ แต่คนพวกนั้นก็ยังอาศัยอิทธิพลพยายามข่มขู่น้องสาวหนักกว่าเดิมค่ะ
อดีตนักสู้สุดโหดอย่างยูอีจินเนี่ยจะปกป้องครอบครัวได้ยังไงต่อ และชีวิตนักเรียนของพวกเขาสองคนจะกลับมาสงบสุขได้หรือไม่
ต้องไปติดตามต่อที่พี่ชายสายบอดี้การ์ดอัปเดตทุกๆวันศุกร์ที่ LINE WEBTOON นะคะ
ใครที่อ่านแล้วก็มาคอมเมนต์คุยกันนะคะ ส่วนวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ